สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว เปิดกล่องไลทอปนะคะอ้าวระวังแตกซะด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช่ไหม อืม แกะเลย แกะเลย อึ๊บ มีดทำครัวของเรานี่แหละ <laughs> ลุ้นมาก กล้องฉันก็สั่นแท้ทุกคน เฮ้ย เป็นแบบไหน เฮ้ย เป็นแบบไหน ลุ้นมาก ลุ้นมากทุกคน ว้าว โอ้ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูนะทุกคน ว่าน้องจะเป็นแบบไหน เฮ้ย น้องมาเป็นพอตซะด้วยนะ มีทั้งหมด หนึ่งพอต สองพอต สามพอต อันนี้สงสัยเขาแถมเรามา ว้าว ว้าว ทุกคน สวยมาก อันนี้พอตแรก
ทำไมมันเบียดกันจัง
เออ มันเบียดกัน พอตแรก โอ้โห สวยสวยทุกคน พอใจ พอใจ
ไปเบียดกัน
เออ มันเติบโตไง ทุกคน อันนี้พอร์ตที่สอง มีน้องเต็มเต็มเลย สวย สอง เราสั่งมาสามพอร์ตนะทุกคน เขาให้มาพร้อมดิน พร้อมกระถาง พร้อมอะไรเลยนะ แต่ว่าดูก่อนว่าเราจะล่อรากวันนี้ไหม เพราะว่าเราก็เหนื่อยๆ วันนี้เหนื่อย อันนี้พอร์ตที่สาม ว้าว ว้าวมาก ทุกคน นี่เราได้มา สามพอร์ต แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของแถมนะ ดูก่อน มีอะไรแถม มีอะไรแถมดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีแถมมาด้วยทุกคน นี่ แถมน้องกบ ใช่ไหม โอ้ย แถมเนี่ยนะ แถมมานะคะ แต่ว่าต้นแบบนี้เราไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นน้องกบเนาะ ค่ะ นี่เลย นี่เลยนะคะ โอ้ย สวยมาก ว้าวว้าวว้าว